ในสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะเดินทางกลับนะครับ ก็พอพ้นวันอาทิตย์มาก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ เช้าวันธรรมดาก็มาประชุมทุกวัน ตอนเช้านะครับ ก็ เราก็ประชุมหารืออันนี้เป็นช่วงวันจันทร์นะเป็น Monday Devotion นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็มีประชุมต่อเนื่องนะเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายแล้วก็ ไปทานข้าวตอนเที่ยงนะครับแล้วก็เย็นทานข้าวกับโรงแรมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็กิจวัตรประจำวัน10วันที่อยู่ที่ ฟิลิปปินส์ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนวันที่ ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็บรรยากาศที่เรามาอันนี้เป็นคริสตจักรนะครับเป็นของคาทอลิกอยู่ใจกลางห้างสรรพสินค้าเลย ที่กรีนเบลต์นะครับ ก็มีคริสตจักรอยู่ตรงนี้ตอนเย็น คนมาพอสมควรอยู่มีทุกวันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็วันรุ่งขึ้นถัดมาก็ มาประชุมอีกนะครับก็ทุกวันก็มีการนำเสนอของ ประเทศต่างๆนะครับใน แถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ว่ามีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับเราก็มีการประชุมกันทั้งหมด10วันเต็มนะครับ ก็บางวันก็เลิกเย็นก็มาทานอาหารวันนี้มาทาน ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าจะบอกว่า ผมว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเมืองไทยอร่อยจริงๆนะครับทานเมืองไทยเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับแต่ไปก็ลองทุกๆประเทศครับอันนี้บรรยากาศเด็กๆไปเรียนตอนเช้านะครับในฟิลิปปินส์ก็ใส่ยูนิฟอร์มนะครับถามว่าใส่เครื่องแบบไหมยังใส่กันอยู่นะครับแล้วก็ ชุดน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ก็เย็น วันใกล้จะกลับแล้วนะ ทานชาบูชาบูนะครับ A1 Premium ชาบูชาบูซุปเป็นซุปแบบ เขาเรียกอะไร เป็นยาจีนนะเนาะแต่ก็อร่อยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเป็น ซีฟู้ด เป็นผักไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะเขาขายเป็นชุดๆนะครับ ก็ชุดหนึ่งประมาณ 5,000 ฟิลิปปินส์นะเปโซนะครับก็จะอยู่ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 3,000 กว่าบาทนะครับประมาณนั้นนะทานได้4คนนะครับ ก็ทานเสร็จหมดแห้งเลยเนี่ยแห้งหม้อเลย นะครับ ก็เป็น ร้านชาบูชาบูอันนี้เงินที่เขาใช้นะครับมีแบงค์50แบงค์100แบงค์200แล้วก็แบงค์500แล้วก็แบงค์1,000นะครับอันนี้ก็คือ เงินที่เรา ใช้จ่ายกันในฟิลิปปินส์นะครับ ถ่ายไว้ให้ดูเนาะเพราะว่าอนาคตอาจจะไม่มีแล้ว อันนี้ก็เตรียมตัวกลับนะครับ ก็เตรียมกลับสนามบิน ในอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เดินทางกลับนะ เราต้องเผื่อเวลาพอสมควรนะครับ กับการ เดินทางไปสนามบิน เพราะว่า รถค่อนข้างติดนะ ไปอย่างเงี้ยกระดึบกระดึบกระดึบใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งตอนที่มาตอนดึกใช้เวลาเพียง 20 นาทีนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงไปสนามบินนะครับ แล้วก็สนามบินฟิลิปปินส์ถ้าใครไปใช้บริการนะครับ แนะนำว่าต้องปริ้นตั๋วไปด้วยนะ ต้องปริ้นเป็นกระดาษไป เพราะเขาดูตรงประตูเข้านะครับว่า มีตั๋วกระดาษหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้องค้นในโทรศัพท์ให้เขาดู ผมว่าปริ้นติดตัวไป ดีที่สุดนะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง ไปค้นกันหน้าสนามบินในโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็แคปจอไว้เลยก็ได้นะครับ จะดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็อยู่บนทางกำลังใกล้ถึงสนามบินแล้วนะครับ การบินไทยอยู่ Terminal 3 จะบอกว่า ไปถึงก่อนเวลา 4 ชั่วโมงเต็มนะครับ แต่ผมใช้เวลารอคิวตรงเช็คกระเป๋าเนี่ยไปถึงเขาเปิดให้เช็คเลยนะครับ แต่คิวรออยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึงจะได้เช็คกระเป๋าใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็กว่าจะได้ตั๋ว กว่าจะได้เช็คกระเป๋าเนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ยืนรอค่อนข้างนานเสียเวลาพอสมควร นะครับ ส่วนพอเดินเข้าไปเนี่ยตรงตรวจคนเข้าเมืองก็ใช้เวลาอีกนะ ตรวจคนเข้าเมืองต่อแถวอยู่ประมาณ 20 กว่านาที แล้วหลังจากนั้นก็จะตรวจสัมภาระนะครับ สัมภาระก็ ที่จะต้องสแกนตัวสแกนว่าเราไม่พกอาวุธใดๆเข้าไป ตรงนั้นคิวยาวมากนะครับ แล้วก็คิวมั่วมากๆนะ ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นอีกประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ เสียเวลาไปถึงหน้าประตูเกตแล้วเนี่ย ถึงหน้าตรง ประตูแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เหลือเวลานิดเดียวเอง ขนาดผมเผื่อเวลามา 4 ชั่วโมงนะ อันนี้ ดูคิวคนครับ เยอะมากๆ แล้วตอนระหว่างผมต่อคิวไปคนยาวกว่านี้อีกนะ คนยาวจริงๆ คนเยอะมากๆสนามบิน นะครับ คนแน่นเนี่ยดูคิว นะครับ แน่นจริงๆ มาแนะนำเลยว่าอย่างน้อยต้องมี 3 ชั่วโมงล่วงหน้านะครับ 3 ชั่วโมงล่วงหน้าที่สนามบิน ไม่งั้นคุณจะเช็คไม่ทันคุณดูคิวเนี่ยครับ รอกันยืนรอกันขนาดนี้เสียเวลามากๆนะครับ ในการที่จะโหลดกระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเคาน์เตอร์น้อยนะครับถึงกรุงเทพแล้ว ทางลีมูซีนเอ็กซ์เพรสก็ส่งรถมารับกลับบ้าน นะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านรอบนี้ดีหน่อยส่ง เบนซ์ 350e Hybrid มารับถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็จบทริปฟิลิปปินส์นะครับ ทริปต่อไปเกาหลีครับ